ต้องแกบุ้ม
แกงหน่อไม้กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสมองสบอน ที่ติดตามหับส้มน้องนาดพบพ่อกันคือเก่าพี่น้องแกงหน่อไม้เฮ็ดจานผ่านพี่น้องเอ้ย
มาลูกมาบุ้ม
ป้ากินข้าวน้ำกันพี่น้องยามเที่ยงๆพี่น้องเอ้ยผ้ากับห้องแต่ว่าเฮาใส่
สวัสดีปะลุงลูกสวัสดีปะ
สบายดี
โหมด
ลุง
พี่น้องเอ้ยกินข้าวนำ
บินไว้ตอนนี้เนาะ
สวัสดีปะลุงก่อน
กันเด้อ
แต่ก็บ่มั่นใจดอกพี่น้องเอ้ยแต่ก็ว่าเห็นมาครบสี่สาวหาสาวก็อยากถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ถ้าพ่อถ้าแม่ก็
สี่สาว
เขามากินน้ำอันนี้อืมพร้อมหน้าพร้อมตาพี่
พร้อมหน้าพร้อมตา มุกนู
ขอน้ำ
น้องเอ้ย
แล้วว่ะ
กันเด้อพี่น้อง
แล้วไอ้มุกมาจากไหนเต็ม
กินข้าวนำกันเด้ อ
อืม
แกงหน่อไม้ฮ้อนๆแซ่บๆกินตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย มีนางตัวป่วนอยู่นำ
ได้หมากอ่อนบ่เอาหมากแก่จ้าอืม ลูกเอาไว้ในท้องเนยกันเลย
เป็นไงเฮ้ยแซ่บอยุ
ให้แก้มบุ้มบอกกินแล้วมาเป็นตากล้องให้ตาไว้ แซ่บ
อือฮึ
ไม่หายมาจะเลย
ว่าจะหายนะ
ไม่ล่ะ
ให้เห็นแม่หมู
มากินมา
เขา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 
ไม่มาป้าโถมาอยากกันกินหนึ่งแสน
อืม
อ่ะมามามา
เขามากินมา
มา
อยู่ใกล้แม่พุกนี่แหละ หาสาวเด้อพี่น้องเด้อ ครอบครัวแม่นายใหญ่จึงมีลูกสาวอยู่หาสาว
โอ้ย
มีหลานอยู่สามคน
ร้านสาว
ทานสาว
ร้านกันมีแต่หลานสาว
ไออันเนยเอิ้นไออันเนยก็ได้ ผมเพิ่นยังบ่ยาว
สามก็จะได้สี่แต่แหละพี่น้องเอ้ย
สี่ทั้งนี่แหละนี่ แม่พุ่งนี่แหละ มาลุ้นน้ำกันว่าผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะ
พี่น้องเพิ่นเมื่อยรถนั่นแหละ
อ่า
อืม
เข้ามาเข้ามาลูกอ่ะแม่เข้ามาลูกก่อนซ้ำอีแม่เจ้าล้างมือแล้ว
อืม
ล้างมือแล้ว
กินปลาตาตาปลากินแก้ว
แม่ขอทามเบิ่งบายบายนะลูก อืมไปดินก็
อืม
ไปล่างไปล่าง
เป็นเอามือนะ
อืม
ล้างสะอาดสะอาดเด้อลูกเด้อ โรคภัยมันอยู่นักขี้ดินขี้ดอนเนี่ยได้
ถ้าแกงเธอจะใส่ค่ะ
แม่นะ
แม่น้ำกิ๊ก
แม่น้องบุ้มแกง
เป็นว่าแล้วต้องเป็นงัวแน่
แม่น้องบุ้มแกงพี่น้อง
งัวแก่นิดหนึ่งวะ
นั่งสะอาดแล้วบ่ลูก
สำหรับพอฮะพอดี ผู้ใหญ่พอดีป่ะ
อืม
อืม กินผักปันงัวเลย
นี่จะกระซ้ำนะจะเบิดแล้วนี่
พักไผ่นี่แซ่บแล้วไหมเนาะ
สบายดีป่าลุง
ๆอืม
ผมจอกสิลงเลย
อืม
น้ำมัน
ทำไมล่ะทำไม
อืม
อืม อืม เพิ่นญาติบ่ได้กิน
แง่คนกินปลาเนี่ยเจ้าเราก็อันตรายแล้วกะเนาะ
กลางมาลูกแม่เบิ่งก่อน
อืม
ปลาเค็งกลางครับ
นี่แม่บี้อ่ะ
เจ้ากินนะแม่ กินอ่ะ
อ่ะเออบุ้ม
อันนี้สิมีมกโนนะพี่น้องนะ
ระวังกลางนะ นี่อีหลานนี่แม่หายเลย
มกโนถามแม่ก็กินมกโนเด้อ
อืม
เชื่อว่า
เอาบุ้ม
เอาให้
อ่ะของเนยเบิดของเนยเบิด
ไปเบิ่งก่อน
เดี๋ยวแม่บี้สิให้ลูกกลางเนี่ยกลางอะไรกิน
แซ่บๆปะลุงเอ้ยมาเด้อมากินนำกันเด้อ
ทำไมเอื้อยแน่ลูก
บ่ได้แต่ก็ผ้าห้อง
ได้อยู่
ขโมยกันแม่
แมน
ยังไงผม
เตรียมจมประตูนี้นั่นแหละจังหน่อย
อืม
ลูกสินี่
บ่พายุอย่าลม
ยัง
อืม
มันเอากลางมันจะปัด
ดีแต่ห้าบริเดินเดินทางเมื่อนี่พี่น้องเอ้ย
แม่ถ้าเดินทางก็สิเปียกคือเก่า
แม่
อยากคือเก่า
เมื่อวานเนี่ยเปียก
แล้วจะเป็น
เก่า
นะ
พบลมลมพลอยู่ไสเนาะ
ในทีมกลางมันได้กิน
ไม่น้องแก้มบุ้มเปียกเมื่อกวบเก่า
อืม
ทำขึ้นมาก็เปียกเมื่ออีก
ได้ไปส่งแล้วเหรอห่านมองเป้าหลด
ไปส่งบ๊อบ
รถกระเพาะแบบยักษ์เมื่อแบบได้เหรอ
อืม
อืม
จาก
รถก็ยังอยู่ห้านสร้างพี่น้องเอ้ย
เขาว่าตอนค่ำคือสิหลายอย่างนะ
ผู้ชาย ขี่ไปทำกันดีๆเมื่อวัน
เตรียมตกใจเลยเดี๋ยวนี้จักสิแนวใด
ถือเงินมาพออยู่บ่เนาะ
บ่พอเลย
คิดไว้สักก่อน
รถพ่อกับติดไว้ เมื่อมาจะมาหาข้าเจ้า อ่า ลองไปทางไหนเปิดให้
สร้างถึงใจดีดอก
หนองลาย อ๋อคือเอาเดี๋ยวไปสดกัน
อืม
เนี่ยบัว
อืม
อืม
แซ่บเนาะ
โอ้ลูกโดดก็มี
คือว่าอะไรเคยสิ้นกินแต่ยังน้อยพี่น้องเอ้ย กินยามใดก็แซ่บคือเก่าแกงหน่อไม้ก็ได้
แม่
โอ้
หัวทุ่มทุ่ม ไม่น้องแก้มบุ๋มนี่
เขาว่ากล้องเขาว่าตู้แตกบ่
ใครว่าตู้แตก
ตู้บ่ได้แตกดอกเสียงมันทุ่มคือหัว
น้ำตาก็ว่าควร
ร้านจ้าว่าควรป่า
นั่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยคันอยู่น้ำกันแหละเสียงสนั่นยัวยัว ทำอึ่งในน้อง
อืมแสบเลยเนาะน้องแกงเจอน้ำไม่ไหลเนาะ
แม่น
น้ำไม่อัน
เอามาสองก้อนเอา
กินอะไรก็แซ่บ
สามกอสามสี่กอ
พอขนมตะกอน
บ่ได้เอาขนอง
นี่นี่แหล้วแต่ยังน้อยลูกเอ้ย
ห้องห้องเนาะ
ตื่นเช้ามา
แม่บอพอบอลบอลนอกไง
ถ้าลูกขึ้นโคขึ้นห้าขึ้น
บ่ได้เอาค่ะ
เนาะ
ที่
อืมฮะ
แม่คุณนะ
อืม
อืมหมดแล้วเนาะ
แม่แกง
มานะฮักก็ไม่หัวนางมาแล้วมาแกง กะโหลกกะล้านเนี่ย
ถ้าแม่ถ้าแม่เลี้ยงเลี้ยงลูกแกงหน่อไม้
เลี้ยงใส่หน่อไม้
ก็เลยใหญ่มากก็เลยหมักหน่อไม้
ตื่นเช้ามา ขึ้นโคกขี้ซี่เก่งเบิดนี่พี่น้องเอ้ย
อืม
ขึ้นพันเอาตูดขี้ซี่ย่างขี้ซี่เทิงโคกใหม่
แม่
ทำจำนี่พอท่านดามาเฮือนแล้วยังอยู่โคกอยู่ป่า
ยังน้อยเนาะเราก็ยังบ่จักถีบจักยังแบบใส่
ฮักดอกไม้หัวนางเที่ยวแช่วเลย
อืม
นงส่งเจเจ หาอย่างนี้จ้ะ
เราไปซื้อน้ำมันมันมันมีน้ำมันปากคน
หวานไว้แล้วมัน
กินน้ำน้ำหองน้ำหวย ไป
มันมองก็ได้เอาเลย
ซื้อปั๊มหนักเหรอไปซื้อปั๊มหนัก
เกิดมาแบบใดพี่น้องเอ้ยบ่เคยลืมกำพืชตัวเองหรอกตอนนี้กับหาก็ดีขึ้นหน่อยนึง
โอ้ย ซื้อกันหาลิตร เนาะ
เอาเลยเดียวก่อน
โอ้ยแม่ก็ดีใจแหละซ้ำนี่ก็ได้
มันเบอร์อยู่ใช่ไหมคะ
งานห้างกัน เอาเลย
สมว่าอยู่บ้านป่าแหละพี่น้องเอ้ย สมว่าเป็นผู้สาวบ้านป่า
บางเนี่ยพึ่งผ้ากระแหล่ข้ามมาแล้วลูกเอ้ย
อ่า
งัวไปปะกินเขาเขาอยู่ไหหน้า
มาม่างอผูก
ในงัวห้าบอก
งัวผูกบ่
อืมห้องถูก
ตกใจบักเมียเจอ
เพิ่งมันดีได้
อืม นี่มันพริกล้อด้วยนี่
นี่พัดพักการก่อน
ล้อพริกล้อ
แกงยังเด้มาใส่กระหน่อยนี่ โอ้ยแกงลงตารางกับบอกแกงร้านก็ได้
ร้านหัวจักป่อง
อืม
หัวปลากิ๊กแล้วมั้ย
อ้าว
เออแล้วเฮาก็สิเว้าเนาะ การที่ว่าบ้านนอกกินข้าวพี่น้องเอ้ยก็สิถ้วยเดียวถ้วยใหญ่ๆแบบนี้แหละคือแกงหน่อไม้เนาะ
ป่องไปบอก
แบบญาติกันกินน่ะแซ่บ
สิบ่ สิบ่มีได้แบบว่าถ้วยนึงเล็กๆห้อง ห้องมันข้างหั้นนะเพราะว่าอันนั้นมันแบบ มันว่าไฮโซเนาะเขาเจ้ากินกันอันนั้นน่ะ
ไปดี
บ้านเฮาแม่นแม่น
เอายังบัดนอกเนาะ
บ้านเฮามันบ้านนอกสิไปกินแบบนั้นก็บ่ได้ดอกพี่น้องเฮา
บ่เป็น
กินบ่เป็น <laughs> เคยกินแต่เราจะใหญ่ก็แบบนี้แหละเนาะ
หลายกิน
ทิ้งกันกินแบบนี้มันสิแซ่บได้พี่น้องเลย
ขนาดถ้ากินเพอยังหยกถวยเลย
ไปยิบจับยิบ
อันนี้คือชีวิตบ้านนอกเนาะ
แล้วลูกมีแก้ทีม
เคยกินแบบนี้จะเกิดไปกินแบบนี้จะนะ
เอาโต๊ะ
ว่าเคยไปเคยมัน
นี่ประกันกล่องพอพอเห็นหมด
ไปได้หนูเด้ร้อย
ไม่ต้องคิด
น้องกิ๊กไปเอามาแต่ไส
แม่งที่เอามา
ไปได้หนู
น้องแกมบุ๋มเอามา
มาไปใส่
ว่าเอามาแต่แถวเทียง
เห็นได้จังได้
บ่แม่นหนูเทียงติ
หนูเฮือนอะไรสงสัยนะ
โน พอดองเก๊กเอามาพี่น้องเอ้ย
ออกมาหน้าดงเอาหนูเฮือนนะ
เอาแล้วก็มามุก
แจ้งหน้าที่เลยร้อย
เจ็ดแบบ
อืม อืม
เราเบิ่งป้าแกให้
คิดว่าแม่น้องแก้มบุ้มเมื่อคำๆไปจับหนูแถวเฮือนมามาให้กิน
ตัวหากับเมื่อว่านนี่บ่
โอ้ยเฮากับบุกินคือกันเด้อ
แต่แต่น่ะแพนเพิ่นเอามาแต่หน้าแต่ดงพูนแต่ป่าไกลๆพูน
เอาลูก อาจีเอา จีเอา
มัน แบบว่า พ่อน้องแก้มบุ้มก็จะเป็นคนขี้อายกล้องเด้อพี่น้อง บางทีเพิ่นก็จะบ่ได้เข้ากล้องกับเมียเพิ่นเนาะ
คันเฮาถ่ายเพิ่นสิบ่มาใกล้พี่น้อง
เป็นหัวยำยงแต่เพิ่นบัวขาวน้ำมง
ก็อยู่ใกล้เติบได้
บ่อายแล้วของคนขับจะป่า หาทางป่าทางไม้พี่น้องเอ้ยหลักจังระบายน้ำป่า
เป็นเงาะ
มา
อืม ทางหายทางสวน
ปลูกมักโม่แต่กี้กันนะ
ถ้าก็ไปปลูกปีนี่นะ
ฝนตกหลาแบบนี้ปลูกก็ได้แล้วพอได้หนาวเบิด
เออปีกายก็ยังลบอยู่
บวมเบิด
เห็นในทางเมื่อเนาะเขาจะปลูกแมงมูเนาะ
งู
ปากทางไม่อยู่มักโม่
บ่มีนะ
ไอ้เสือแบบปลูกไว้ว่า
มีแต่หมักแตง
มัน
เถอะ
เฮาเลยอ่ะ
แต่งทุก
อืมแม่ปุ้งอยากเงากันคนอื่นบ่มีพี่น้อง
บ่มี หมูยังบ่มีช่วง
อืม
จักหน่อยหลายโพดจักหน่อย
แม่นจังหน่อยกับบ่อึด
แม่น ต้องอดรอ
ช่วงเฮาเกี่ยวข้าวนะ
กินแก่บ่
หลาย
ต้องอดรออีกจักหน่อย
บ่แม่นนะบ่แม่นว่ากินแก่
มา
อ้าวมีสิแก่
อืม
ขายก็ต้องเดียวโรคโควิดเขาก็ห้ามไปแข็งนั่นแข็งนี่ก็บ่ได้ขายเขา
อืม
อืม
แม่น
โควิด
สำคัญเสี่ยง
ไว้นั่งขายหน้าปากทาง
กินปลานะกับแกงหน่อไม้นะลูกน้ำแกงหน่อไม้ปลากันนั่น
โอ้โห
ตาเอ๊ะ
ย่างให้วิทย์ไว้ไว้ล่ะ
แต่เก่าแกงมาใหม่ปิ้งปลาเนาะยามหน้านะพี่เนาะ
อุ้ยอุ้ย
แม่นได้ปีนี้บ่ได้กินปลาเนาะ
มาทางพี่ลูกมาทางพี่ มาทางพี่ยันลูก นางร่มมัน
ตาเอ๊ะ
สบายดีป่ะลุงนะนี่สบายดีป่ะลุง
แล้วย่างดีๆสาวอยากตกเหรอ
แล้วโตกันลูกง่าย
ย่างดีๆเหรอ อืมตัวป่วนพี่น้องนะ
กิน
เธอจะเอาอะไรกับฉันเนี่ยฮะ นั่งลงดี
โตป่วนอันนี้
ปวนประสาทเลือปวน
ๆแม่น
ปวนภาคเอา สองสอง
เห็นว่าแบบนี้ก็กินไปกินมาสุดท้ายมันบ่ได้เรือได้พี่น้องเอ้ย
เบิด
บด
เบิด
กินหลินไปหลินมากับเบิด ย่างพี่น้อง
สดหอนๆเนาะ
แรกๆห้ามบอกคิดได้ว่าจะได้กินหลายคนปานนี้นะ
เรื่องว่ะ
ห้ามคิดว่าแม่พ่อใหญ่จ้อยแม่ใหญ่จื้อ
อือ
แม่อาเนยแล้วก็เฮา ก็เลยว่าโอ๊ยบ่เอามาหลายดอกนะ
คุณนะ
มาแล้วมาพอฮอดเฮือนเพราะว่าแม่น้องแก้มบุ๋มจักมาแต่ทางใด
เหงื่อใส่นะ ยาก
อืมก็เห็นแต่ผมไป
ย่างกินเนาะพี่น้อง
เห็นแต่ผมแบบแบบ
สงสัยดมกลิ่นแกงหน่อไม้ไหม
บังเอิญบังเอิญ
บังเอิญ
สนี่เป็นตากล้องเลยเด้อพี่น้อง
ทีนี้ก็อิ่มไว้ทำไม
เป็นตากล้องก่อน
อืมน้องเราอิ่ม
ยังแล้วยังสิเขาไปอีกรอบหนึ่งอย่าอย่ากินข้ามใหญ่เลยเด้อมันสิเบิดปลาสนี่อะ
เฮากับศิลาเลยเด้อพี่น้องเอ้ยพ้นกับศิมาเลยเนาะ
ป้าน้องอันนี้คือเฮ็ดอัน จอกน้ำตกนะน้องแก้มบุ้มเก็บขึ้นนะลูก
คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้ ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อสบายดี
สบายด
ต้อง
ี
ต้องแม่น้องแก้มบุ๋มดำเด้อพี่น้อง
ผิดพลาดประการใด ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยเบิดสุกคนนี่แหละขอโทษขออภัยเนาะแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่เนาะที่เข้ามาติดตามรับชมขอบคุณหลายๆเด้
โดย ขอบคุณหลวงหนาเด้อ
อ กินต่อ
เก็บแซ่บ